ทักทายสบายดีกันอีกรอบเด้อกับช่วงหวยลาวเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กะปังปังแฮงเนาะพี่น้องเนาะรอบฮานอยกะเข้ารอบพิเศษตัวเจาะเนาะ ท่านใดที่ เล่นแนวทางของหวานใจวันนี้ก็ปังปังเนาะพี่น้องเนาะได้ค่ากับข้าวกันแล้วบ่เนาะรอบ รอบฮานอย <laughs> เฮาก็ยังสิบ่หยุดปังกันเนาะพี่น้องเนาะก็มาเอา ตัวเด็ดๆตัว ปังๆกับหวยลาวเนาะมื้อนี้ก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้หวานใจนำเด้อเนาะ เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะก็ เข้ามาแล้วก็ขอให้ เฮงๆปังๆขอให้ได้รับโชคลาภนำกันเนาะกับแนวทางหวยลาวมื้อนี้เนาะก็ เมื่อกี้ก็ลุ้นฮานอยไปแล้วเนาะก็ รอบปกติก็เข้าตัวเจาะเนาะ ก็ได้ทั้งสี่หนึ่งแล้วก็ท่านใดที่วิ่งลูดก็ได้ทั้งหนึ่งได้ทั้งสี่เนาะพี่น้องเนาะ ดีใจนำเด้อ ปังกับฮานอยแล้วเราก็สิมาปังกับหวยลาวต่อเนาะ งวดที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะหวานใจก็ให้ก็ก็เข้าอยู่เข้าสองแต่ว่า เจาะตัวบ่ถูกให้เนาะ <laughs> เฮ็ดได้สองอยู่แต่ว่าเจาะให้บ่ได้เนาะเจาะบ่ถูกสองหนึ่งเนาะ <laughs> เสียดาย <laughs> บ่เป็นหยังเนาะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่มาแล้วมื้อนี้ก็ขอให้ได้รับโชคลาภนำกันเด้อ เจ้าซื้อเลขหยังแม่มื้อนี้
หมอมันจะแวด นี่แวดน้ำไม้พ่อสเตมพ่อเนี่ยพ่อ ไอ้ไม้วันก็แวดโอ้ก็แวด
เลยถาม
สี่ห้าปันหกปัน
<coughs> ถามความฝันเนาะแม่อยู่เรือนเพิ่นก็มักเสี่ยงคือกันเนาะเพิ่นมักเสี่ยงตัวเลขคือกันเนาะพี่น้อง <laughs> แต่เพิ่นสิซื้ออันเพิ่นก็บ่เคยซื้ออันตัวเลขของหวานใจจักเทื่อ <laughs> ซื้อตามความฝันเอาเพิ่นว่า
ปันก็บอกขี้ บ่คือ บ่คือน้ำนี่แวดเติมเนื้อ
มาเบิ่งแนวทางหวยลาวมื้อนี้เนาะหวานใจเฮ็ดได้ สามกับเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้สามกับเจ็ดเนาะ หวานใจก็ คิดไล่ออกมาให้แล้วค่ะ มื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้ สามกับเจ็ดเนาะแต่ว่า มื้อนี้ใจแท้ลึกๆกะ กะมักซี่อยู่เด้อมื้อนี้นะ แต่ว่าเอาตามที่ ตัวเองอัน เนาะตัวเองเจาะออกมาก็แล้วกันเนาะ ท่านใดที่ ท่านใดที่อันเบิ่งออกกะ ก็ลองเนาะก็ลองแบบว่า ลองจับใส่กันเนาะก็อันนี้คือแบ่งปันให้เนาะ แต่หลักร้อยมื้อนี้หวานใจให้ หนึ่งกับสี่เด้อมื้อนี้หวานใจให้หนึ่งกับสี่เนาะหลักร้อย แต่ตัวเจาะหวานใจให้สามกับเจ็ดเนาะ ก็มี สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า แล้วก็สามเก้าเนาะ เจาะเจ็ดก็มี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดเก้าเนาะหวานใจกะ เจาะให้บางตัวเลขให้เนาะพี่น้องเนาะกะบ่ฮู้ว่ามันสิมาตัวใดเนาะคันฮู้หวานใจก็อยากบอกตัวเดียวเลยเนาะกะ <laughs> อยากอยากให้แบบว่าให้ถึกสามตัวไปเลยเนาะกะอันนี้หวานใจกะให้ตามที่หวานใจได้คิดไล่ออกมาให้เนาะพี่น้องเนาะ กะท่านใดที่ที่มักแนวแนวทางของหวานใจก็ลองไปพิจารณาได้เด้อก็ท่านใดที่บ่มักก็เนาะเลื่อนผ่านก็บ่เป็นหยังเนาะก็ อันนี้หวานใจก็ให้เป็นแค่เพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆกับแนวทางหวยลาวหวยเจ็บคอ <coughs> โทษทีเจ็บคอเนาะก็กินแต่น้ำเย็นหลาย ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็เนาะก็ขออวยพรให้เด้อมื้อนี้เด้อก็ขอให้ แตกสามตัวให้เด้อมื้อนี้เนาะส่วนหลักร้อยหวานใจก็ให้หนึ่งกับสี่เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมเด้อส่วนหลาย ท่านใดที่เนาะหวานใจเคยเคยว่าว่าท่านใดที่เล่นแนวทาง นอกเหนือจากแนว ลาวพัฒนาเนาะก็สามารถไปพิจารณากับ ลาวอื่นๆก็ได้เด้อพี่น้องเด้อก็อย่างเช่นลาวสามัคคีบ่ลาว อัน ลาว วี ไอ พี เนาะลาวอันข้างนอกเนาะที่ที่นอกเหนือจากลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่ ที่มักในแนวทางที่มักเล่นในแนวทางของหวยลาวเนาะบ่ว่าสิเป็นลาวหยังก็ก็ตามแต่เนาะสามารถไปพิจารณาได้เด้อเนาะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจหวานใจนะก็ขอให้ เฮงๆปังๆเด้อมื้อนี้ขอให้แตกทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ขอให้เข้าตัวเจาะที่หวานใจได้เจาะออกมาให้เด้อเนาะท่านใดที่ เข้ามาแล้วก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีกับแนวทางหวยลาวมื้อนี้เด้อเดี๋ยวเราไป ลุ้นกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ